ผม เมื่อคืนฝนตก ฝนตกอย่างเยอะเลยครับผม ไม่รู้ว่า น้ำที่นามันจะเยอะไหมครับผม ทางเข้าก็ลำบากนะครับ เพราะว่าหน้าฝนโดย ทางหนทาง อากาศเช้าๆแบบนี้ครับผมโอ้โหเย็นสบายเลย ไปครับไปเลยครับเราไปดูน้ำนากันเลยครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้ ดูดูดูน้ำท่วมครับ น้ำท่วมข้าวแล้วดู เห็นไหมครับน้ำท่วมข้าวแล้วครับ เต็มเลยครับโอ้โห ดู บรรยากาศตอนเช้าๆแบบนี้ น้ำเต็มนาแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอจอขอใจพ่อเพลินด้วยนะครับกำลังใจพ่อเพลินนะครับผม น้ำ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วครับผม โอ้โห ดูดูไร่นี้ครับผมดูไร่นี้โอ้โห ดูไร่ไร่ของคนอื่นนะครับเนี่ยเต็มเลยครับน้ำ เออ ดูหนทางครับผม ทางไปนาเนี่ย น้ำเต็มนาเลยครับ โอ้ดูไร่นี้ฮะ ไร่นี้ก็หว่านแล้วนะครับข้าวยังไม่เกิดเลยครับผม น้ำท่วมอีกแล้ว โอ้หนทางไปยากครับผม ครับใครเข้ามาแล้วครับผมทักทายได้นะครับผม เฮ้ยติดตมติดตม ติดล้อมาแล้ว ติดล้อเลยครับโอ้โห บรรยากาศเช้าๆครับผม โอ้โหทาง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 เข้าไร่นา โอ้ทางไปยากเหลือเกินครับวันนี้ ลำบากหรือเปล่าไม่รู้ดู ทำไมเอาซาเล้งมามันไม่ได้นะครับเนี่ยทางแบบนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ กดกันด้วยนะครับผมกดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามพ่อเพลินด้วยนะครับตามมาชมบรรยากาศเช้าๆครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผมเนี่ย เจ็ดโมงกว่าแล้วครับผม ยังไม่มีแดดเลย โอ้บรรยากาศกำลังชิวๆเลยครับผม ให้ดูให้ดูบรรยากาศนะครับผม มาดูน้ำนานะครับผมมันจะเปล่งออกไหมครับผม ถนนหนทาง เข้ายากเหลือเกินครับโอ้โหดู ถ้าไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งนะโอ้โห โอ้โห ไปครับไปครับเราไปดูน้ำนากันครับ มันเปล่งออกไหมเนาะน้ำ โอ้โหดูไร่นี้ครับ ไร่นี้ท่วมแล้วครับ โอ้โห ตกคืนเดียวครับ ตกคืนเดียวเองเนี่ยดู โอ้โห อย่างนี้ต้องเปล่งออกแล้วครับอย่างนี้ต้องขุดออกแล้วไม่ไหว ท่วมแน่ครับผมท่วมแน่แบบนี้ครับผมไม่มีเหลือข้าว ดู ไร่นี้ครับ มีไร่ของคนอื่นนะครับตกขนาดนี้ มีน้ำขนาดนี้ครับปีนี้ แรงจริงโอ้ไม่แรงเลยครับปีนี้น้ำท่วมหมดเลย อันนี้ไร่พ่อเพลินนะครับเนี่ย โอ้โห ถึงที่หมายแล้วครับถึงที่หมายแล้ว โอ้โหติดครับติดครับติดลมครับ รถติดลมเลยครับ รถติดลมอีกแล้ว ไปไม่ได้ อุ้ย ขึ้นไม่ได้ครับรถติดลม อุ้ย ยากเหลือเกินยากเหลือเกิน สงสัยจะจอดไว้ตรงนี้แล้วครับเนี่ย เข้าไม่ได้ครับ ดูดูดูครับ ทำกันได้ครับฝนฟ้า มาก็มาเยอะเกิน มาก็เยอะมาเยอะเกินดูสิ ไปครับไปลุยดีกว่า ไปครับ ลุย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  มันเยอะเลยเกินน้ำ สระไม่มีเลยน้ำ แต่ตรงนี้เยอะครับตรงขอบขอบริน เดี๋ยวต้องถ่ายไปให้ คนที่บ้านดูละ <laughs> ว่าน้ำมันเยอะขนาดนี้ จะเอาออกได้ยังไงครับ วันนี้ก็จะมาอีกนะเนี่ยผมว่า น่าจะมาอีกนะ เพราะว่าอากาศครึ้มๆวันนี้ จะจะเอาออกหมดไหมเนาะน้ำ โอ้โห วันนี้เหนื่อยแล้วครับวันนี้ <laughs> เหนื่อยแน่นอนเลย พอน้ำออกนาเนี่ย นะครับใครอยู่ที่ไหนครับไม่มีน้ำ อยู่นานะครับ มาช่วยพ่อเพื่อนเอาออกนะครับผม <laughs> มาช่วยกันเอาออกครับน้ำ ดูข้าวหวานไป หวานเพิ่งจะออกนะเนี่ย เนี่ย ข้าวกำลังขึ้นเลยครับเนี่ย ขึ้นเลย แต่น้ำมาเยอะเกินนะครับ เนี่ยเต็มเลยน้ำตกคืนเดียวเองครับเนี่ย มาเยอะขนาดนี้เลยครับ ขอตัวกันนะครับ ขอตัวกันนะครับผมขอตัวเอาน้ำออกนากันครับผมน้ำท่วมนาแล้ว <laughs> ท่วมข้าวแล้วครับน้ำท่วมข้าวอีกแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ขออนุญาตนะครับขอตัวกันนะครับเอาน้ำออกนาก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมข้าวแล้วตอนนี้ไม่มีเหลืออีกแล้วข้าว ต้องเอาออกครับต้องออก ไปเจอกันนะครับผม สวัสดีครับผม